สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของ ฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ สี่ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า หก สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ เจ็ด เก้า หนึ่ง เนาะ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะ จับคู่ลุ้นเอานะคะ หรือจะลุ้นเลขคู่เลขคี่ก็ได้นะ สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปด นะคะ เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดห้า เนาะ เก้าเจ็ดเก้า ต่อไปบ่าย สองกับห้า แปดกับหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า สองห้าแปด ห้าแปดสอง สองห้าหนึ่ง สี่หนึ่งแปด จับคู่ก็สองหนึ่งหนึ่งสอง สองห้าห้าสอง แปดหนึ่งหนึ่งแปด ห้าแปดแปดห้า นะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ เช้ากับบ่ายนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ